พลครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะทราบ5นักมวยในดวงใจของวีระพลสหพรหมหน่อยครับมีใครบ้างมีไหมมีคิดไว้ในใจบ้างไหมพี่
ก็ พี่มาศคนอันดับหนึ่งนะครับพี่มาศพี่มาศครับ
อันดับหนึ่งพี่มาศ สามารถพยัคฆ์อรุณ
ใช่ครับ
ชอบเพราะอะไรพี่
ชอบสมองแกฮะแกต่อยมวยแกไม่ได้ใช้แรงใช้อะไรเขาใช้สมองครับ
ไม่แรง ฝีมือจริง
พี่พูดจริงๆคือ ทำแกไม่ได้อ่ะใครจะทำแกแกไม่ยอมเจ็บอ่ะ
ๆอ๋อป้องกันตัวเก่งด้วยใช่ไหม
เก่งมากทุกอย่างครับอัจฉริยะครับ
หมัดคมด้วยนะ
ใช่อัจฉริยะครับอัจฉริยะ
ก็เป็นทั้งยอดมวยไทยแล้วก็แชมป์โลกเหมือนพี่พลเลย
ใช่ครับ ครับ
เอาคนที่สองพี่
ที่สองเหรอ ที่เก่าน่าจะมนศักดิ์สพลจิต
มานะศักดิ์สอผลจิตโอ้โหรุ่นพี่พี่พลหลายปีไหม
ใช่ครับเคยต่อยรายการเดียวกันอยู่ครับตอนนั้นเข้าไปใหม่ๆ เป็น
แต่เขาก็ดังแล้วใช่ไหมเราก็สดขึ้นมา
ใช่ครับแกเป็นคู่เอกแล้วระดับคู่เอกครับ
อ่า อ่า
จอม
จอมสุขุม
สุขุม ใช่ครับ
ฝีมือนิ่ง
ฝีมือนิ่งแล้วต่อยไม่เจ็บตัวครับ
อืม ไม่เจ็บเหมือนกัน
ครับ
อ่า คนที่สามครับ
ที่ถามว่าใครดี เอา พี่ชาติชายไอชาญชัยครับพี่ชาญชัย
ชาญชัยสอธรรมรังสี
ใช่ครับ
เพราะอะไรพี่ฝีมือเหมือนกัน
โอ้ตีนหน้าตีนหลังนี่เร็วมากครับ
เฉพาะแข้งได้สองแข้งเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า
แก
รุ่น
คนบ้านด้วยกันนะครับปากช่อง
อ๋อรุ่นพี่พี่พลหลายปีไหม
ก็ตอนแกยังต่อยกับสรศักดิ์พี่ยังต่อยประมาณคู่หนึ่งอะครับตอนนั้น
อืม
แกยังเคยดูแกต่อยอยู่ครับ
อืม ครับอืมอืมอืมอ่ะคนที่สี่ครับ
นารานเลยครับ
สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์
ใช่ครับนาราน
มวยหมัดนี่
หนักมากครับ
อ่า
เคยต่อยร่วมรายการแก เวลาดูต้องยืนเขย่งดูอะครับ
ทำไมอ่ะ
มันพลาดไม่ได้สักนาทีเดียวครับ
อ๋อ
ถ้าพลาดปุ๊บหล่นเราไม่เห็นตอนต่อยหล่นเนี่ยครับ
เออแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
เออปวดหนักปวดเบาก็อั้นไว้ก่อนนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอ้หนักจริงนะ
หนักจริงครับ
อ่านั่นล่ะ
แล้วอย่า ได้บวกแกนะ
อ่า
ใครบวกแกแกต่อยหล่นหมดนะครับ
ครับ
เคยต่อยร่วมแกสองสามครั้งอะครับ แกต่อยหล่นทุกครั้งอะ
อืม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 คือหมัดก็หมัดจริงๆสมัยก่อน
ใช่ครับคือ สมมุติต่อยคู่หนึ่งเสร็จปุ๊บต้องรีบถอดผ้ามือแต่ว่าใส่เสื้อผ้าแต่ผ้ามือห้ามถอดนะต้องรีบออกไปนั่งดูแกเผลอไม่ได้ครับ
<laughs> โอ้ยเอาจะเห็นภาพเลย
เฮ้ยจริงๆครับจริงๆครับ
<laughs> เออ
มวยเงี้ยสนุกครับอย่างเงี้ย
มวยสมัยก่อนมันแค่ฝีมือก็จัดจริงๆ
โอ้โห ใช่ครับ
เข่าก็โหดมากมากนะหมัดก็หนักจริงๆอืมอ่ะคนที่ห้า
ใช่ใช่ครับ คนที่ห้าน่าจะเป็นสมรักครับบาส
รุ่นเดียวกันไหมเนี่ยเขาจะ
รุ่น เดียวกันครับเป็น
พี่บาสรุ่นเดียวกับพี่เหรอ
รุ่นน้องหน่อยหนึ่งครับ
น้องอยู่เนาะ อืมทำไมอ่ะทำไมชอบอ่ะ
ตอนรายการขึ้นมาพี่ถอนเองเลย
คือยังไงหมายถึงมีรายการเจอกันเหรอเอ้ยเคย
ต่อยกันครับ
ประกบเจอกัน
ประกบใช่ครับแล้วสองครั้ง
ทำไมอ่ะ
ถอนสองครั้งเลย
ทำไมถึงถอนพี่
เราต่อยไปเราเสียมวยครับ
<laughs> เหรอ
ก็แพ้สมรักอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ครับ
วันนี้ก็แพ้นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ถึงกับต้องถอนเลยเหรอ
ถอนที่
เอาเขาอาจจะโดนหมัดพี่หล่นก็ได้นะ
อ้าวมันจะโดนไหมล่ะ มันหลบยังกะลีลามันเยอะครับบาสลีลาเยอะมากครับ
อ๋อเหรอ จริงเหรอโอ้โหขนาดวีระพลยังไม่ กลัวเสียมวย ถอนเลยเหรอ
กลัวเสียมวยจริงครับ
ระดับวีระพลเนี่ยนะ
ไว้เดี๋ยวมันออกทะเลครับ
อ๋อ
มันเสียฟอร์ม
โอ้โห เออคือเขาไม่แลกอะเนาะเขาก็จุกจิกจุกจิกอยู่ข้างเชือกอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่แน่ครับ แล้วเขาไม่อยู่กลางเวทีอ่ะพอกรรมการสับปุ๊บเขาถอยเลย
อืม
พอต่อยอีกครั้งก็เหมือนแบบนั้นน่ะ
อืม ครับ
แต่ประกบคู่มาไปถ่ายรูปกันเรียบร้อยเลยนะ
อ๋อคืออยู่ในยุคเดียวกันไหมรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกันยุคเดียวกันครับ
อืม อ๋อเคยประกบกับประกบศึกไหนพี่ตอนนั้นต่อยศึกอะไร
แก้วโคซี่
อืมอืม
ยังมีรูปอยู่
ครับ
พอถ่ายรูปเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยก็กลับมาเราก็ซ้อมประมาณเสียวันแล้วก็โทรบอกว่าไม่สบาย
<laughs>
อุ๊ย
เอออันนี้ไม่มีใครไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยนะเนี่ยโอ้สุดยอดมากนี่เป็นเรื่องราวในอดีต ที่ไม่มีใครรู้มาก่อน นี่
อืม
จากปากพี่วีระพลเลย ก็ประมาณว่าคนที่หนึ่งสามารถ
ครับ
คนที่สองก็คือ
มนัสศักดิ์
มานะศักดิ์โสภณจิตชาญชัยสอธรรมรังสี สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์แล้วก็ พิมพ์อรันเล็กสิทธิ์อรัน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับพี่พลครับ
ครับ